ออมสุชาร์ควงหวานใจเที่ยวมาเก๊า นางเอกสาวออมสุชาร์กับหวานใจนักธุรกิจแอมพิธาน ได้จับมือควงคู่กันไปเที่ยวมาเก๊า พร้อมโชว์โมเมนต์สวีทหวานสยบข่าวเลิกลา โดยออมนั้นได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า มาเก๊า 800 องศาไปเลย พร้อมได้เขียนขอบคุณแฟนหนุ่มอย่างน่ารักว่าขอบคุณนะคะ พาเขามาเที่ยวมากินอาหารอร่อย ไว้เรามากินกันอีกนะครับ ถึงจะไม่ค่อยมีภาพคู่หวานให้บรรดาแฟนคลับได้ชื่นชมกันนั้น แต่ภาพล่าสุด ต้องยอมให้กับโมเมนต์สวีทหวานกลางแสงแดด น้ำตาลยังต้องเรียกพี่เลย